สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับวิชาภาษาไทยกับคุณครูชมพูนุชพานอิ่มมะเลิงนะคะ หรือชื่อเล่นชื่อว่าครูบีนะคะ วันนี้นักเรียนจะสังเกตว่าเนื้อหาวิชาภาษาไทยของเรานะคะ แปลกใหม่มากเลย เพราะว่าคุณครูใช้พื้นหลังเป็นเกมนะคะ เพื่อให้นักเรียนได้ตื่นเต้นกับการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ เนื้อหาวันนี้ที่ครูจะสอนเป็นเนื้อหาวิชาภาษาไทยนะคะ แต่จะเน้นไปในเรื่องของวิชาภาษาอังกฤษมาแทรกด้วย เอ๊ะ จะเป็นอย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ วิชาภาษาไทยนะคะ ที่เราเห็นในทุกวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกม การอ่านหนังสือแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ จะมีการใช้ภาษาอังกฤษเข้ามาเกี่ยวข้องมากมายเลยนะคะ นักเรียนสังเกตไหมคะว่าการนำภาษาอังกฤษเข้ามาใช้นะคะ ก็มีวิธีการมีรูปแบบนะคะ เราก็จะนำมาปรับเปลี่ยนนะคะ ให้มาใช้ในภาษาไทยได้อย่างไรนะคะ เมื่อคุณครูสอนในวันนี้แล้วนะคะ สิ่งที่นักเรียนจะได้รับก็คือ นักเรียนจะสามารถอ่านและเขียนนะคะคำที่เป็นภาษาอังกฤษในภาษาไทยเนี่ย ได้ ง่ายยิ่งขึ้น แล้วก็เข้าใจถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะคะ อย่างเช่นการนำภาษาอังกฤษเข้ามาในภาษาไทยนะคะ ก็มีรูปแบบการนำเข้ามาได้หลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นการทับศัพท์นะคะ การบัญญัติศัพท์ และการแปลคำศัพท์นะคะ ที่คุณครูจะยกตัวอย่างและสอนในวันนี้ก็คือเรื่องของการทับศัพท์นั่นเองค่ะ การทับศัพท์หมายความว่าอย่างไร การทับศัพท์หมายความว่าการนำคำศัพท์นะคะในภาษาใดภาษาหนึ่งนะคะเข้ามานะคะ แล้วมาใช้ในภาษาไทยเราก็จะใช้วิธีการถอดเสียงนะคะ แล้วก็ถอดอักษรนะคะ อย่างเช่นภาษาอังกฤษเมื่อเรานำเข้ามาแล้ว เราก็จะมาเทียบเสียงนะคะ ว่าเสียงไหนนะคะ อยู่ในตรง กับภาษาไทย แล้วก็อักษรตัวไหนนะคะ ที่มันเทียบเสียงแล้วใกล้เคียงในภาษาไทย เราก็จะใช้ตัวนั้นนั่นเองค่ะ เขาเรียกว่าการทับศัพท์นะคะ หลักการทับศัพท์นะคะ มันก็จะต้องไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ถ้าภาษาอังกฤษนะคะ ใช้อย่างเช่นตัว L ที่แทนลอลิงนะคะ ในภาษาไทยเราก็จะมีการเทียบเสียงก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้มันไปในทิศทางเดียวกันได้นะคะ หลักการที่คุณครูนะคะ สรุปมาให้นักเรียนในวันนี้นะคะ ในเรื่องของ การทับศัพท์นะคะ ก็คือ 1 นักเรียนจะต้องเรียนรู้นะคะ สระและพยัญชนะใน ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษก่อนนะคะ ว่าควรใช้ตัวไหนแทนกันนะคะ 2 คือการใส่เครื่องหมายทัณฑฆาตค่ะ การใส่เครื่องหมายทัณฑฆาตนะคะ เครื่องหมายทัณฑฆาตคือการคาดเสียง เมื่อเครื่องหมายทัณฑฆาตไปอยู่บนตัวพยัญชนะตัวใดของในภาษาไทยนะคะ ตัวพยัญชนะตัวนั้นจะไม่ออกเสียงนะคะ การนำภาษาอังกฤษมาใช้ในภาษาไทยโดยการทับศัพท์นะคะ ส่วนใหญ่มักจะมีเครื่องหมายทัณฑฆาตนะคะกำกับเสียงอยู่ในตัวพยัญชนะที่เกินมานะคะ ก็จะค่าเสียงไว้เพื่อไม่ให้ออกเสียงนั่นเองค่ะ และจะสังเกตได้เลยนะคะว่าเสียงส่วนใหญ่จะมักจะมีไม้ไต่คู้คือกรณีที่ 3 จะเพิ่มไม้ไต่คู้ลงไปค่ะ เพิ่มไม้ไต่คู้นะคะ เพื่อที่จะให้เห็นข้อแตกต่างนะคะ ของคำไทยกับคำที่มาจากภาษาอื่นนะคะ อย่างเช่นภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะ อย่างเช่นคำว่าล็อกคำว่าบล็อกอย่างเงี้ยนะคะ มักจะมีไม้ไต่คู้กำกับเสียงอยู่ข้างบน ถ้าใครยังจำไม่ได้นะคะว่าไม้ไต่คู้มีลักษณะแบบไหนนะคะ ไม้ไต่คู้ก็จะเป็น สัญลักษณ์นะคะที่มีลักษณะ เป็นเลข 8 ตัวเล็กๆที่อยู่บนพยัญชนะด้านบนนั้น ตัวเล็กๆอยู่ด้านบนพยัญชนะนั่นเองนะคะ เราเรียกว่าไม้ไต่คู้นะคะ และสุดท้ายนะคะ 4 คือการสังเกตเสียงวรรณยุกต์ค่ะ คือการใส่วรรณยุกต์นะคะ มีหลายคนนะคะที่ เมื่อนำภาษาอังกฤษมาใช้เป็นภาษาไทยนะคะ ใส่ วรรณยุกต์ไม่ถูกนะคะ อย่างเช่นขอยกตัวอย่างเช่นคำว่าโค้ก หลายคนไปใส่ไม้ตรีนะคะ มันก็จะไม่ถูกต้องนะคะ คือ การใส่ไม้วรรณยุกต์เนี่ยก็จะสำคัญเพื่อที่จะให้เห็นข้อแตกต่างของคำภาษาอังกฤษในภาษาไทยนะคะ วันนี้ครูบีสรุปมาให้สั้นๆย่อๆนะคะเพื่อที่ให้นักเรียนได้เรียนรู้ก่อนและสังเกตคำที่มาจากภาษาอังกฤษได้อย่าง
ค่ะนักเรียนคะเนื้อหาเรื่องคำทับศัพท์ที่คุณครูยกมา ให้มาอธิบายให้นักเรียนฟังข้างต้นนะคะ ก็เป็นเนื้อหาคร่าวๆนะคะ แล้วเมื่อวันเราเปิดเรียนนะคะ เราก็มาเรียนเนื้อหาเต็มรูปแบบกันในห้องเรียนนะคะ เพราะว่าวันนี้คุณครูไม่อยากอัดเนื้อหาที่มันแน่นจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวนักเรียนจะเครียดก่อนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ให้นักเรียนเตรียมแบบฝึกทักษะภาษา แล้วก็เปิดไปที่หน้า 23 เลยค่ะ ให้ทำเฉพาะข้อ 1 นะคะ แบบฝึกทักษะภาษานะคะ หน้าที่ 23 ให้นักเรียนทำข้อที่ 1 ใหญ่นะคะ ทำแค่ข้อที่ 1 ใหญ่นะคะ แค่นั้นพอนะคะ หรือจะทำไปพร้อมๆกับคลิปที่คุณครูแนบให้เลยนะคะ เมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัดแล้วนะคะ ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะคะ อย่าลืมนะคะ ไปทบทวนความรู้หรือจะเตรียมตัวก่อนที่เราจะเรียนในห้องเรียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำทับศัพท์ การบัญญัติศัพท์ และการแปลศัพท์นะคะ การเขียนคำศัพท์ภาษาต่างประเทศที่นำมาใช้ภาษาไทยในภาษาไทยนะคะ ลองไปทบทวนก่อนที่เราจะเรียนจริงๆในห้องเรียนนะคะ ให้นักเรียนในช่วงนี้นะคะ ลองเรียนรู้ด้วยตัวเองไปก่อนนะคะ แล้วพบกันวันเปิดเรียนค่ะ อย่าลืมตั้งใจเรียนกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนักเรียนทุกคนค่ะ